สวัสดีครับกลับมาพบกับผม GUYWALKER นะครับและเมื่อไม่นานมานี้นะครับสดสดร้อนร้อนๆเลยได้มีการปล่อยไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายให้โลดแล่นในเกม ARK เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไดโนเสาร์ตัวนั้นก็คือเจ้า Rhyniognatha นั่นเองนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้องแบบลึกซึ้งกว่าคลิปที่แล้วนะครับจะสอนวิธีการจับแล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับความสามารถของน้องนะครับผมว่าน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนั้นนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอสปอตไลท์ที่ทางผู้พัฒนาปล่อยออกมาเกี่ยวกับเจ้า Rhyniognatha กันหน่อยดีกว่านะครับว่าภาพรวมของน้องแล้วเนี่ยน้องสามารถทำอะไรได้บ้างหากพร้อมแล้วก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม GUYWALKER นะครับเอาเป็นว่าเราไปชมวิดีโอตัวอย่างกันเลยดีกว่าวู้ฮู้ โอเคครับจากวิดีโอสปอตไลท์นะครับเราจะได้เห็นความสามารถของน้องเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมแต่เดี๋ยวภายในคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกให้คุณผู้ชมทราบไปทีละความสามารถเลยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเริ่มจากที่ถิ่นที่อยู่อาศัยก่อนละกันนะครับเราสามารถพบเจอเจ้า Rhyniognatha เนี่ยได้แค่สอง map เท่านั้นนะครับ map แรกจะเป็น The Island และ map ที่สองนะครับจะเป็น Lost Island นะครับผมและถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติของน้องนะครับเราสามารถพบน้องได้ตามป่าเขตร้อนชื้นนะครับหรือก็คือป่าอเมซอนนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นใน map The Island เนี่ยก็จะเป็นเอ่อป่าที่อยู่รอบๆกับป่า redwood นะครับเออที่มันจะมีกบมีงูเยอะๆเออแถวนั้นเลยนะครับเราจะพบเจอน้องได้ไม่ยากนะครับเอาละก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของน้องนะครับเรามาดูวิธีการจับกันบ้างดีกว่านะครับวิธีการจับเจ้า Rhyniognatha เนี่ยก็จะคล้ายๆกับการจับ Reaper นะครับผม ซึ่งขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับสิ่งที่เราควรจะมีเลยก็คือฟีโรโมนนะครับซึ่งฟีโรโมนอันนี้นะครับเราสามารถไปฆ่า Rhyniognatha เพศไหนก็ได้นะครับผมน้องจะมี drop ฟีโรโมนทุกตัวเลยนะครับหลังจากที่เราฆ่าแล้วเนี่ยเราก็เปิดกระเป๋าเก็บฟีโรโมนมานะครับจากนั้นให้เราเตรียมไดโนเสาร์เอาไว้หนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่เรา tame ไปแล้วนี่แหละนะครับเอาเป็นสามเขาก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าจับง่ายแล้วก็มีความถึกทนกว่าไดโนเสาร์ปกติอยู่มากพอสมควรนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเราอาจจะเอาตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ที่ผมแนะนำเป็นสามเขาก็ตามเหตุผลที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับพอเราเตรียมสามเขาได้พร้อมแล้วนะครับจากนั้นเราก็เอาฟีโรโมนที่เราได้มาเนี่ยเอาไปป้อนให้สามเขากินนะครับวิธีการป้อนก็คือลากใส่ในช่องเก็บของของเจ้าสามเขานะครับจากนั้นคลิกขวากด consume ได้เลยนะครับพอเจ้าสามเขากินฟีโรโมนเข้าไปนะครับน้องก็จะมี buff ฟีโรโมนขึ้นมานะครับโชว์แบบนี้นะครับระยะเวลาของฟีโรโมนเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยวินาทีหรือประมาณห้านาทีนะครับผมขั้นตอนถัดไปนะครับให้เราขี่เจ้าสามเขาเนี่ยไปล่อเจ้า Rhyniognatha นะครับให้มันเข้ามาโจมตีเรานะครับผมเออพอมันจะเข้ามาโจมตีเราเนี่ยเราก็ลงจากสามเขานะครับผมเจ้า Rhyniognatha เนี่ยมันก็จะตีสามเขาอยู่แบบนั้นนะครับให้เราใช้อาวุธไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซองเอ่อปืนกลนะครับหรือว่าปืน sniper นะครับยิงใส่เจ้า Rhyniognatha นะครับให้เลือดของมันเนี่ยลดจนเหลือน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับซึ่งหากใครเล่นเซิร์ฟที่ไม่มี mod เนี่ยก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับว่าตามบริเวณลำตัวของน้องเนี่ยก็จะมีเอ่อเลือดสีเขียวๆเนี่ยเปื้อนเต็มทั่วร่างกายนะครับหรือถ้าเกิดใครเล่นเซิร์ฟที่มี mod ก็ใช้กล้องส่องเลือดแบบที่ผมใช้ได้เลยนะครับผมและหลังจากที่เราลดเลือดของน้องต่ำกว่าหนึ่งร้อยแล้วนะครับน้องก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นแบบนี้นะครับน้องจะพุ่งเข้ามาตวัดตูดน้องฟาดใส่เจ้าสามเขานะครับจากนั้นก็จะมีออร่าโพยพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าน้องนั้นได้ฝังตัวอ่อนเข้าไปในเจ้าสามเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอน้องฝังตัวอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องก็จะบินหายไปทันทีนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับให้เราสังเกตที่น้องสามเขานะครับจะมีตัวหนังสือส้มๆเหลืองๆขึ้นมาแบบนี้นะครับสองบรรทัดบรรทัดแรกจะเขียนว่า incubation time remaining นะครับผมจะเป็นระยะเวลาก่อนที่ตัวอ่อนเนี่ยจะฟักออกมานะครับผมซึ่งเวลาในการฟักนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองนาทีนะครับผมซึ่งก็นานพอสมควรเลยส่วนบรรทัดที่สองนั้นนะครับเขาจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวอ่อนที่อยู่ในเจ้าสามเขาเนี่ยต้องการจะกินอะไรนะครับผมซึ่งก็จะมีเวลา cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดนาทีนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ cooldown ในการป้อนอาหารอันนี้นะครับไม่ใช่การทำ imprint แต่อย่างใดนะครับผมสาเหตุที่แท้จริงก็คือหลังจากที่สามเขาเนี่ยถูกฝังตัวอ่อนใช่ไหม ค่าอาหารจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับนั่นก็เพราะว่าถูกตัวอ่อนของเจ้า Rhyniognatha เนี่ยแย่งกินอาหารนั่นเองนะครับแล้วพออาหารลดลงอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยผลที่ตามมาก็คือเลือดของสามเขานะครับที่มีเจ้า Rhyniognatha ตัวน้อยฝังอยู่เนี่ยก็จะลดลงเช่นกันนะครับผมซึ่งการกินอาหารปกตินะครับก็ไม่สามารถเพิ่มหลอดอาหารได้ทันท่วงทีนะครับการที่เราจะเพิ่มหลอดอาหารให้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือต้องป้อนอาหารตามเวลาที่เขากำหนดเอาไว้ตามนี้เลยนะครับซึ่งอาหารในแต่ละรอบนั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับเราก็ต้องมาเสี่ยงดวงกันนะครับว่าไอ้เจ้าตัวอ่อนที่อยู่ในท้องของสามเขาเนี่ยเขาอยากจะกินอะไรนะครับบางทีก็อยากจะกิน black pearl บางทีอยากกิน Carian soup บางทีก็อยากกินซุปแปลกๆอยากกินแก๊สโซลีนก็มีบางทีก็อยากกินน้ำผึ้งอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยนะครับและ cooldown เนี่ยจะหมุนวนไปทุกๆแปดนาทีนะครับถามว่าหากเราไม่ป้อนอาหารเหล่านี้ให้น้องกินจะเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้นะครับเลือดของสามเขาก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับและสามเขาก็จะตายไปก่อนที่เจ้า Rhyniognatha จะฟักออกมานะครับแต่ทางนี้ทางนั้นนะครับมันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับเราอาจจะเอาหมูฮิวเนี่ยมาช่วยฮิวเลือดน้องก็ได้นะครับหรือเราอาจจะเก็บไว้ป้อนคำสุดท้ายก่อนที่น้องจะฟักออกมาก็ได้นะครับและพอระยะเวลาในการฟักตัวมาถึงนะครับน้องก็จะทะลุออกมาจากตัวสามเขาแบบนี้เลยนะครับผมเราก็สามารถกดเคลมน้องได้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็เลี้ยงน้องตามปกตินะครับป้อนเนื้อป้อนอาหารให้น้องกินทำ imprint เหมือนไดโนเสาร์ตัวอื่นเลยนะครับผมวิธีการจับก็จะมีประมาณนี้นะครับแปลกใหม่ดีเหมือนกันโอเคทีนี้มาดูเรื่องความสามารถกันบ้างดีกว่านะครับความสามารถของน้องเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปในวิดีโอสปอตไลท์เลยนะครับความสามารถโคตรเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่ามาที่ความสามารถแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นคือความสามารถในการคีบสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับใช่แล้วครับหากเราได้ดูในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่าน้องเนี่ยสามารถคีบทีเล็กได้นะครับปุ่มที่ใช้ในการคีบสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยก็คือปุ่ม scroll เมาส์นะครับหรือก็คือปุ่มลูกกลิ้งอ่ะที่อยู่ตรงกลางเมาส์นะครับผมเออนั้นเลยนะครับซึ่งหากใครไม่มีปุ่มลูกกลิ้งนี่ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับคงต้องไปซื้อเมาส์ใหม่ละมั้งโอเคนะครับซึ่งอาจจะดู โอ พี ไปหน่อยนะครับแต่น้องก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็เพราะว่าน้องนั้นไม่สามารถคีบสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่กว่าน้องเยอะเกินไปได้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับจากที่ผมไป test มานะครับน้องไม่สามารถคีบบอนโต้ได้และน้องไม่สามารถคีบจิก้าได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วนั้นน้องสามารถคีบได้แทบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งความสามารถอันนี้นะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ย tame สิ่งมีชีวิตตัวอื่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับแค่คีบมาแล้วก็จับโยนลงไปในกรงแล้วก็ tame อย่างง่ายดายนะครับผมโอเค ไปที่ความสามารถถัดไปนะครับยังอยู่กันในการคีบนะครับแต่ว่านอกจากการคีบสิ่งมีชีวิตแล้วน้องยังสามารถคีบ structure ต่างๆภายในบ้านได้อีกด้วยนะครับแต่ว่า structure ทั้งหมดนี้นะครับไม่นับรวม structure ที่เป็นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น foundation เป็น wall เป็น ceiling หรือว่าเป็น gate ต่างๆน้องไม่สามารถคีบได้นะครับแต่นอกจากนั้นน้องสามารถคีบได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมคีบแพลตฟอร์มยังคีบได้เลยนะครับเนี่ยดูดิแพลตฟอร์มที่ติดตามหน้าผาก็คีบได้นะครับคีบไปแบบนี้เลยนะครับไม่เว้นแม้แต่เตาหลอมเหล็กยักษ์นะครับน้องก็สามารถหนีบขึ้นมาแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมเออความสามารถในการคีบนี่ก็คล้ายๆกับเออไอตัวหุ่นยนต์ tech ในเจเนซิสอะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมไปหารูปมาแปะเอาไว้ให้ละกันนะครับความสามารถก็คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ต่างกันตรงที่ไอเจ้า Rhyniognatha เนี่ยคีบแล้วบินขึ้นท้องฟ้าไปเลยนะครับผมและปุ่มในการคีบนะครับก็คือให้เราเนี่ยกด control ค้างเอาไว้นะครับก็จะมี crosshair ขึ้นมาแบบนี้จากนั้นเนี่ยให้เราเล็งไปที่สิ่งของที่เราอยากจะหนีบนะครับหากเราเล็งถูกต้องเนี่ยสิ่งของนั้นก็จะกลายเป็นสีขาวโปร่งใสแบบนี้นะครับแล้วก็ crosshair จะกลายเป็นสีแดงผมไม่แน่ใจว่า crosshair อันนี้เนี่ยเป็นของเอ่อ mod ผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราสามารถดูที่ structure ได้เลยนะครับเขาจะมีสีโปร่งแสงโปร่งใสเป็นสีขาวนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งของสิ่งนั้นพร้อมที่จะถูกคีบแล้วนะครับจากนั้นให้เราคลิกซ้ายเพื่อเป็นการคีบได้เลยนะครับผมก็จะคีบสิ่งของชิ้นนั้นขึ้นมาแบบนี้เลยก็หมดไปแล้วนะครับกับความสามารถในการหนีบการคีบสิ่งของสิ่งมีชีวิตนะครับไปที่ความสามารถถัดไปกันเลยนะครับนั่นก็คือความสามารถในการคำรามนั่นเองนะครับผมใช่แล้วครับการคำรามของน้องเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการคำรามของเจ้ายุทธเลยนะครับที่เมื่อศัตรูโดนไปแล้วเนี่ยก็จะถูกสถานะ fear นะครับทำให้เสียการควบคุมไปประมาณสิบวินาทีนะครับแต่จะต่างกับของไอ้ยุทธเล็กน้อยนะครับของไอ้ยุทธนั้นนะครับถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดโตเนี่ยก็จะคำรามหลายทีหน่อยใช่ไหมเออกว่าจะติดสถานะ fear นะครับแต่ของเจ้า Rhyniognatha เนี่ยคำรามทีเดียวติดทันทีเลยนะครับก็จะมีออร่าสีขาวๆฟ้าๆนะครับออกมาจากหัวของไดโนเสาร์ที่ติดสถานะนั้นนะครับผมดูเหมือนจะ โอ พี เลยใช่ไหมครับแต่ skill นี้ก็มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับข้อจำกัดแรกเลยก็คือ skill นี้มี cooldown สามสิบ วินาทีนะครับข้อจำกัดที่สองน้องไม่สามารถคำรามใส่ไดโนเสาร์ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าน้องมากเกินไปได้นะครับผมอาทิเช่นเจ้าพาราเซอร์ตัวนี้นะครับจะไม่ติดสถานะ fear จากน้อง Rhyniognatha แต่อย่างใดนะครับไม่เว้นแม้แต่เจ้าบอนโต้ก็เช่นกันนะครับโอเค แต่โดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับและปุ่มที่ใช้ในการคำรามก็คือตัว C นั่นเองและเราสามารถสังเกต cooldown นะครับความพร้อมของ skill เนี่ยได้ที่มุมล่างซ้ายนะครับมีไอคอนเป็นรูปปากนะครับเออเป็นรูปปากคำรามอยู่เออนะครับพอเราใช้ skill คำรามนะครับไอคอนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมจากนั้นก็จะมีตัวเลข cooldown นับถอยหลังสามสิบวินะครับพอ skill พร้อมกลับมาใช้เมื่อไหร่เนี่ย skill ก็จะกลับกลายเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมโอเคไปที่ความสามารถถัดไปกันเลยดีกว่านะครับความสามารถถัดไปนะครับน้องสามารถผลิตเรซินได้นะครับผมซึ่งในการผลิตเรซินนั้นนะครับเราต้องมี sap นะครับ sap หรือว่าคือยางไม้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหายางไม้นั้นหายังไงคุณผู้ชมไปศึกษาเอาเองนะครับจากคลิปเก่าๆของผมก็มีสอนไว้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งในการผลิตเรซินเนี่ยให้เรานำ sap ที่ได้มานะครับไปใส่ในช่องเก็บของของน้อง Rhyniognatha นะครับจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปน้องก็จะเปลี่ยน sap ให้กลายเป็นเรซินนะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมมาถึงตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเรซินอันนี้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมงั้นเราเข้าสู่ความสามารถถัดไปของน้องกันเลยดีกว่านะครับนั่นคือความสามารถในการยิงกระสุนปืนนะครับผมและกระสุนที่จะยิงออกไปก็คือกระสุนเรซินนั่นเองนะครับซึ่งการยิงปืนของน้องเนี่ยน้องจะยิงออกมาจากตูดของน้องนะครับและรูปแบบการยิงรูปแบบกระสุนสามารถเปลี่ยนได้สูงถึงสามรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผมและปุ่มในการยิงกระสุนนะครับก็คือการคลิกขวานะครับผมและเราสามารถยิงกระสุนได้ก็ต่อเมื่อเราบินอยู่บนอากาศเท่านั้นนะครับโอเคเมื่อกี้ผมบอกว่าน้องสามารถเปลี่ยนรูปแบบกระสุนได้สูงถึงสามรูปแบบและปุ่มที่ใช้ในการเปลี่ยนกระสุนนะครับเพียงแค่กด control ค้างเอาไว้จากนั้นคลิกขวานะครับกระสุนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับและวิธีสังเกตนะครับว่ากระสุนได้ถูกเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะครับให้เราสังเกตที่มุมล่างซ้ายนะครับจะมีไอคอนที่เป็นคล้ายๆกับเออลูกกระสุนไหมเออนะครับอยู่ข้างๆกับไอคอนคำรามเลยนะครับผมซึ่งทุกครั้งที่เรากดปุ่ม control ค้างเอาไว้และคลิกขวานะครับไอไอคอนตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมอันนั้นก็คือรูปแบบของกระสุนของน้องนะครับโอเคมาที่รูปแบบแรกกันเลยดีกว่านะครับกระสุนแบบแรกนั้นจะมีลักษณะเป็นเข็มแหลมๆนะครับผมยิงออกไปแบบนี้นะครับเราสามารถคลิกขวายิงออกไปได้รัวๆเลยนะครับผม damage ก็แรงพอสมควรเลยนะครับและกระสุนหนึ่งนัดที่ยิงออกไปนะครับก็ใช้เรซินหนึ่งอันนะครับผมเดี๋ยวคืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถยิงกระสุนได้รัวๆเลยนะครับตราบใดที่เรามีเรซินเยอะมากพอและ stamina เราไม่หมดนะครับเราก็สามารถยิง รัวๆแบบนี้ได้เลยมาถึงกระสุนรูปแบบที่สองนะครับก็คือกระสุนติดตามนั่นเองนะครับพอเราเปลี่ยนกระสุนเป็นรูปแบบนี้นะครับให้เราสังเกตที่ไอคอนข้างล่างซ้ายนะครับกระสุนติดตามนั้นจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมและวิธีการใช้นะครับเราสามารถกดคลิกขวาค้างไว้แบบนี้นะครับก็จะมีหน้าต่าง interface เหมือนกำลังล็อกเป้าขึ้นมานะครับเป็นเป้าแดงๆนะครับให้เราเล็งไปยังศัตรูของเรานะครับเล็งค้างเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับจนเป้าสีแดงกลายเป็นสีเขียวนะครับจากนั้นให้เราทำการปล่อยเมาส์เพื่อเป็นการยิงได้เลยนะครับแล้วกระสุนเนี่ยก็จะลอยออกไปนะครับสู่เป้าหมายของเรานะครับซึ่งกระสุนที่ออกไปนั้นนะครับเขาจะสามารถเลี้ยวติดตามศัตรูไปได้นะครับผมเออและรูปแบบกระสุนนะครับจะเป็นเม็ดใหญ่กว่ารูปแบบแรกนะครับจึงทำให้ damage ของกระสุนชนิดที่สองนี้นะครับก็จะมีความรุนแรงกว่ากระสุนชนิดแรกนะครับผมนอกจากนั้นนะครับศัตรูที่โดนกระสุนชนิดนี้เข้าไปนะครับก็จะติด debuff ที่มีชื่อว่า Sapped นะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราสังเกตไดโนเสาร์ที่โดนกระสุนชนิดนี้เข้าไปนะครับบริเวณบนหัวของไดโนเสาร์ตัวนั้นก็จะมีก้อนกลมๆดำๆขึ้นมานะครับ สองสาม ก้อนแล้วแต่ขนาดของไดโนเสาร์นะครับถ้ามีขนาดเล็กก็จะมีก้อนกลมๆเนี่ยน้อยแต่ถ้าเกิดมีขนาดใหญ่ก็จะมีก้อนกลมๆหลายก้อนหน่อยนะครับซึ่งไอ้ก้อนกลมๆนั้นนะครับก็คือเป็นการยืนยันแล้วว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ Sapped นะครับผมและความสามารถของสถานะนี้นะครับทันทีที่ศัตรูติดสถานะนี้เข้าไปนะครับหลังจากนั้นหากศัตรูตัวนั้นนะครับยังโดนกระสุนจากเจ้า Rhyniognatha อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนรูปแบบไหนนะครับทุกครั้งที่เขาโดนยิงนะครับไอ้ก้อนกลมๆสีดำบนหัวของเขานะครับก็จะกลายเป็นสีเหลืองทันทีนะครับผมและทันทีที่ก้อนสีดำทุกก้อนนั้นเปลี่ยนเป็นก้อนสีเหลืองนะครับสิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะครับก็จะถูกแช่แข็งทันทีนะครับไม่สามารถโจมตีหรือเคลื่อนที่หรือตอบโต้ใดๆได้เลยนะครับระยะเวลานั้นก็ขึ้นอยู่กับก้อนกลมๆบนหัวนั่นแหละว่ามีมากแค่ไหนนะครับยิ่งมีมากก็ยิ่งติดนานนะครับและทันทีที่เขาติดสถานะแข็งโป๊กแบบนี้นะครับไอ้ก้อนกลมๆบนหัวของสิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็จะถูก reset นะครับค่อยๆหายไปทีละก้อนทีละก้อนนะครับจนกว่าก้อนกลมๆจะหายไปหมดทุกก้อนนะครับเขาก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยนะครับผมไปดูกระสุนรูปแบบที่สามกันบ้างดีกว่านะครับนั่นก็คือกระสุนรูปแบบระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งการยิงกระสุนรูปแบบนี้นะครับจะค่อนข้างยากกว่าสองแบบแรกเล็กน้อยนะครับนั่นก็เพราะว่ามันจะมีวิธีการยิงที่แบบเออเป็นการย้อยอ่ะเออเราต้องกะระยะเอาเองนะครับยิ่งยิงออกไปไกลเราต้องกะให้ดีนะครับมันจะย้อยไปแบบนี้นะครับนี่แต่ก่อนที่เราจะยิงเนี่ยให้เราเช็คไอคอนให้ดีก่อนนะครับว่ามันเป็นรูปนี้หรือยังนะครับนี่รูปนี้เลยนะครับกระสุนระเบิดเออซึ่งกระสุนระเบิดอันนี้นะครับทันทีที่กระทบใส่ศัตรูหรือกระทบลงพื้นนะครับแล้วศัตรูมาเหยียบจะมีไอ้ก้อนกลมๆดำๆที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ขึ้นมาทันทีพร้อมกันนั้นนะครับศัตรูตัวนั้นจะถูก slow ในทันทีเช่นกันนะครับและ damage ค่อนข้างจะรุนแรงกว่ากระสุนทั้งสองแบบแรก มากๆเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหากกระสุนชนิดนี้นะครับหรือว่ากระสุนระเบิดเนี่ยตกลงพื้นหรือกระทบกับอะไรก็แล้วแต่นะครับพื้นที่ตรงนั้นนะครับจะกลายเป็นแอ่งเรซินเหนียวหนึบนะครับหากมีใครเดินเข้าไปเหยียบเนี่ยก็จะติดสถานะ slow ทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถในการยิงกระสุนทั้งสามรูปแบบของน้อง Rhyniognatha นะครับไปที่ความสามารถถัดไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือความสามารถในการเสริมเกราะให้กับตัวเองนะครับใช่แล้วครับหากคุณผู้ชมเนี่ยกดปุ่ม control พร้อมกับตัว C นะครับน้องก็จะเคลือบผิวไปด้วยเรซินแบบนี้เลยนะครับผมผิวของน้องก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับซึ่งสถานะนี้นะครับน้องสามารถลด damage ที่ได้รับสูงสุดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและสถานะนี้นะครับจะอยู่ได้ สามสิบ วินาทีต่อหนึ่งเรซินนะครับผมยิ่งหากเรามีเรซินเยอะเราก็สามารถเปิดเกราะได้ยาวๆนะครับและความสามารถอย่างสุดท้ายนะครับน้องสามารถยืนบนน้ำได้นะครับใช่แล้วผู้ชมเพียงแค่เราบินไปแบบนี้จากนั้นกด spacebar นะครับน้องก็จะแบบลงไปยืนบนน้ำหน้าตาเฉยแบบนี้เลยนะครับเท่านั้นไม่พอน้องยังสามารถเล่นไปตามผิวน้ำแบบนี้ได้อีกด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับความสามารถอย่างสุดท้ายของน้องเลยคือน้องสามารถว่ายน้ำได้เว้ยเป็นแมลงที่สามารถว่ายน้ำได้นะครับเพียงแค่เราจุ่มหัวน้องลงไปแบบนี้เราก็สามารถว่ายน้ำได้กับแมลงชนิดนี้นะครับโอ้ โอ พี ผมว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มันต้องมีทุกบ้านน่ะนับว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายส่งท้าย Ark Survival Evo นะครับก่อนที่เราเนี่ยจะได้ไปสัมผัสกับ Ark Survival Ascended นะครับผมผมว่าไม่ผิดหวังนะครับถึงตอนนี้มันจะมีบั๊กอยู่บ้างนะครับซึ่งบั๊กนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกดีกว่าเออและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายในเกม Ark Survival Evo นะครับที่มีชื่อว่า Rhyniognatha นะครับหากใครนะครับเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและใครที่กำลังรอคลิปเนื้อเรื่องอยู่นะครับคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องใน map Aberration นะครับสามารถติดตามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วผม GUYWALKER และเจ้า Rhyniognatha ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปจับมาเลี้ยงกันด้วยไปละบ๊ายบาย